ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่นางนะคะ แม่นางบอกว่าถ้าบ่เข้างวดนี้เลิกให้นะคะ ให้น้อยๆข้างบนสองคู่ข้างล่างสองคู่นะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาถือแค่เสียแล้วนะยายเอ้ย
กับว่าเป็นหยังค่ะแม่ เอฟ ซี บรรยายตามหนูก็ตาม
ไปออกสามตัวหนานู่น
อืม
เออไปออกเก้าเก้าสี่ตัวหนาเลย
มีเขาไม่รู้ค่ะ เพิ่นว่าเลขมันหน่อยโตอยากให้หนูตามหนูก็ตามให้ อาจารย์ว่าจังใดคะแม่
เอาอีกเยอะอี
เอาลองอีกจักงวดกันนะแม่ อาจารย์เพิ่นว่าจังใด
เอา มันเกิดมันก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวอีโม่มันบอกเขาแล้ว ต้องอีกจักหวดเนาะ
เอาอีกงวดหนึ่งตัดสินบ่เข้าก็เศร้าเลย
จ้ะงวดนี้เพิ่นให้ข้างล่างมาปก
<laughs> บ่ค่ะ
จ้ะอ้าวข้างบน
บน
วิ่งศูนย์กับแปด
วิ่งศูนย์กับแปด
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
เน้นศูนย์สี่แปด
เน้นศูนย์สี่แปด
จ้ะ ข้างล่าง
อ่าเลขสองตัวนี่สี่ห้ากับสี่แปดป่ะแม่
จ้ะ
สี่ห้า สี่แปด
ข้างล่าง
ล่าง
วิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่งสี่
แล้วก็ หกสี่
หกสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เน้นเน้นหกสี่
เน้นหกสี่
จ้ะนี่แกนี่แหละ เราไปหวดเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวจังไดแต่มัน จังไดคนจะค่อยปรับสูตรใหม่ค่อยโทรไปว่า
ข้างบนนี่เน้นสี่แปดป่ะแม่
จ้ะ ข้างล่างนี่หกสี่
อืม แล้วเลขวิ่งข้างบนนี่เน้นแปดมันบ่
จ้ะ
สรุปแนวทางของแม่นางว่าวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดข้างบนวิ่งศูนย์กับแปด สามตัวบนมีศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่แปดจับคู่ให้สี่ห้ากับสี่แปดเน้นที่สี่แปด เลขสามตัวเน้นศูนย์สี่แปดสำหรับข้างล่างวิ่งสี่
จ้า จ้า
จับคู่ให้ หกสี่เจ็ดสี่เน้นที่หกสี่ตรงกันบ่คะแม่
จ้า
ค่ะขอบคุณแม่หลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่นางนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่นางนะคะแม่แล้วบอกว่า อาจจะให้งวดนี้งวดสุดท้ายนะคะถ้าบ่เขาบ่เขางวดนี้จะหยุดเลยบ่ให้แล้วนะคะเพิ่นให้เลข หน่วยนะคะนนทิยาว่าข้างบนสองคู่ข้างล่างสองคู่นะคะเพิ่นก็เคยให้เข้าถึงสามโตตรงๆก็เคยมาแล้วนะคะเฮาก็บ่รู้ว่างวดใดจะ เข้างวดใดจะหลุดค่ะ เพราะว่านนทิยากับไทยทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นะคะสรุปว่าแนวทางของแม่นางอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แม่นางงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดข้างบนวิ่งศูนย์กับแปดเน้นที่เลขแปดนะคะจับคู่ให้ศูนย์สี่ห้าศูนย์สี่แปดนะคะศูนย์สี่แปดเป็นตัวเน้นเลขสองตัวสี่ห้าสี่แปดเน้นที่สี่แปดนะคะ เลขข้างล่างวิ่งสี่ตัวเดียวนะคะจับคู่ให้หกสี่เจ็ดสี่เน้นที่หกสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่นางงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะคะ